มัดเรียบร้อยพี่น้อง มาขนกอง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 ไว้ถ่า กะสวัสดีอีกรอบจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากิน แต่วันนี้ไม่ได้หาอยู่หากินจ้า ซอยน้องสาวกู้ข้าวอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ซอยพี่ซอยน้องไปซะก่อน พี่น้องเบิ่งเนาะ มันสิบ่ห้ามบ่ อย่าฟ้าวมาใด อย่าฟ้าวมาใด มืดเป็นโฮนเป็นโฮนมาอยู่ รถพันยังบ่ได้อันนะ ออกมา เอาแล่นแซวๆลงมา ผัดคือบ่มาขนข้าว ฮะ ยายนี้บ่ได้ไปวะซะ มายายนี้บ่ได้ไปวะซะ เออ เออ เอา
แล่นลงมา ไปใส่เบิด
กองไว้ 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 เออ นนท์ก็บ่ได้ไป มื้อนี้นนท์คือบ่มาขนข้าวไว้ แขวคือบ่พาน้องมาขนข้าว วานนี้เขาพาขนเหอะลูกเขาอีซึงเขาอีนั่นแหละ โยนเพิ่นก็โยนไปแล้วก็บ่ขึ้น <laughs> เฮ็ดนำเขา ขนไวๆ บักลายทหารนั่น สิมาแต่หึงเลย เออ ทำมันสิขาย ทำสิขาย เจ้าไปยืนเทียบดู มันใหญ่สูงกว่าเจ้าแล้วนะ บักเก้า <laughs> อันสิซ้ำแล้ว อันสิซ้ำแล้ว เขามีหมูตายห่ากินอยู่ ทางนี้ยอม แดดแจ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แดดแจ่มออกมาแล้วเมฆแล้วก็ลายมาในทางนั้น อย่าคือฝนตกเลยสู มันเหนื่อยลงแล้วผู้ทางนั้นนะ อย่าคือฝนตก กองไว้ กองไว้ รถเพิ่นยังอยู่บ้าน เพิ่นยังสิกลับมาเอารถไถออกมาแก่อีก คันแม่นว่านั่นแหละ กองไว้อยู่วังใดวังนอกเลยบ่พัน นี่สิขึ้นเฮือนผู้ จักแล้ว โอ้ย มันแคบ ว่าอยู่เฮือนไปสีไปทางไหน มัดกับมัดโคนมัดใหญ่ แต่ว่าเป็นหมากเป็นฮวงก็ของยายคีได้พี่น้องเอ้ย ใครกลัวอยู่เด้อ เพราะว่าผู้หมากมันหมากอยู่ เอาเร็ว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  กองไว้ กองไว้ รอรถมาอัพจ้า โอ้ย แต่ว่าเอาไปแต่ฝนตกเลย <laughs> เขาใหญ่หน่วงซ้ำบ่ได้ย่างแล้ว เราเก็บ เปรี้ยงเปรี้ยง ห่วย บ่เว้าแล้ว อยู่ในเต็นท์แฮงกะฮ้อน ใครแต่เขาเจ้าบ่ได้เอาไปไกลเนาะ สมัครกระเทาะทะแดดนะนี่นะ ขนเครื่อง ขนเครื่องก็ดำ เอากระเป๋ามาให้แน่นอน เก็บมาหมดนะฮาม ขนเอามันเบิด จีน่า นอน กระเป๋าน่ะคือขึ้นมาให้นะฮาม เอามาหมดนั่นกระเป๋าสองกระเป๋าน่ะ โอ้ย ซ้ำสีแดดเด้อนางหัวดำ สองอันหำ กระเป๋าแดงเด้ จีน่าเอากระเป๋าแดงให้โอแน่ พากัน พาน้องย่างทางคันนาผู้แม็ก พาน้องย่างคือทางคันนาพุ่น มันย่างยากบ่ โอ้ย หักตอบเฟื่อง มาแม่จีน่า มาแม่ มันแดดทาหมู่อยู่หั่น เขาสิขึ้นอยู่ฮ่มม่วงเลยได ไปขึ้น หูย แดดกันยังลงมานี่ มาเด้อพี่น้อง มาซอยแน่วันนี้ ไปใส่ชุดงามแท้มื้อนี้นะ โอ้โหเถอะ คือใส่ชุดงามแท้ บัดนี้ปะลุงก่อนไว้ จีน่ามาหยัง
มาไฮ่นา
มาไฮ่นา มาเฮ็ดหยัง มาตากแดดนี่ ไปย่างไว้ มันแดดไว้ ไว้ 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 มันนั่นนี่แดดเปรี้ยงๆเลย มันไปอยู่ฮ่มม่วงไว้ ไว้ วันนี้อนนท์ฮอดเลย อนนท์ฮอดฮ่มม่วงเลย
มีคนก็หลายๆ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ไปย่างไว้ไว้
นี่หญ้าเต็มไปหมดเด้อ นี่ก็มีหญ้าก็คนสวยจังเลยเด้อ
<laughs> หมามึง โอ้ย สูฝนน่ะตกแล้วได้โงนนั่นนะ มึงเนี่ยผู้พี่น้องมันลงเม็ดแล้วได้ฝนนะ
ลงเม็ดกับอันนี้ก็เป็น
โอ้ย ไปย่างไวๆ ฝนสิห้ำแล้ว ฝนมาแล้ว เพิกเพิก อย่าเฝ้ามา อย่าเฝ้ามาได้ ว่าแต่มืดแล้วมันจะตกโลด
เลยกลับบ้านได้เด้อ แล้วก็นี่
ย่างไวๆ มันแดด โอ้ย โอ้ย ฝนน่ะก็พอฝนเนาะ อันนี้ อย่าฟ้าวมาได้ คนไว้นั่นนี่แหละ ปะทะรถอีกพี่น้องเอ้ย สวัสดีป้าลุง
อันนี้ก็จะเป็นหญ้าปามีเลย
หญ้าขนาดละ ข้าวเอ้ยชี
ต้องเนี่ยหญ้าไอซีเด้อ เด็กเกิดมาก็ใหญ่
ไวๆ นี่มันฮ้อน
โอ้ย จะแม่นควงฝนพี่น้อง ฝนมาแล้ว ยังบ่ทันแล ยังบ่ทันแลเก็บพี่น้องเอ้ย ยังไปเอารถไถมาอยู่ ฝนผัดตกพี่น้องเอ้ย มัดแล้วผัดเก็บกองไว้กองไว้ ผัดฝนมาบัดนี้ตายคักๆ พี่น้อง ตายคักๆ บัดนี้ เบิ่งแน่ เป็นงูนเป็นงูนมา
บ่แห้งดอก มันแล่น
อุตส่าห์ว่าปักตะไคร้เด้อพี่น้อง <laughs> ปักตะไคร้ก็ยังบ่อยู่ โอ้ย มึงแน่ผู้ งูนมาอีหลีอะเหรอ ไปไปไป แล่นไปทางอื่น แล่นไปทางอื่น เทวดาเอ๋ย แล่นไปทางอื่น พู้น <laughs> รถยังมาบ่ฮอด ฝนผัดมาก่อนพี่น้อง โอ้ เป็นงูนอยู่ ให้แล้วก่อนก็บ่ ถ้าแม่นว่าเฮามีรถขนตั้งแต่ตอนมัดนะพี่น้อง เฮาสิทัน เพราะว่าขนขึ้นมาแล้วถ้าฝนตกแล้วเฮาสิเอาผ้ายางคลุมทันนะพี่น้อง แต่นี่มันบ่ทันแล้ว แต่นี่พู้นแฮงแฮง แฮงมาแฮงพี่น้อง โพดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่ได้ยากเด้ อันนั้นมันกระตกบ่ได้ อันมันเสาะมันขนองอะไร เห็นมาเฮ็ดแนวนี้นะ แฮงมันจอบอยู่
แฮงเฮ็ดใส่วะ จอบอยู่
ระบบหยุดฝนเดี๋ยวนี้
สิไปเอาผ้าตั้งใส่มาคลุมเป็นกองเป็นกอง มันบ่แม่น บ่อยู่แล้ว มันบ่แม่นกองเดียวผู้พี่น้อง
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อยู่แถวเทิงถือว่างามเนาะ มีแต่หนักๆ ในแถวเทิงนะ มีแต่หนักๆ หนักๆ แถวเทิง ลงไปข้างล่างบ่ปานใดพี่น้อง อันนี้ก็สิล่มละ
เออ ถ้ามันล่มแฮงกว่าเก่า มันล่มแล้ว
ล่มแล้วก็มาใหม่เลย สั่งอะ
หามัดจุกไว้ จุกไว้คือเอื้อน
เออ เฮ็ดคือเรานะ
ก็ได้ มันหม่องหกแท้ก็ว่าตัดออกเบิดเลยหม่องฮ่มนั่นก็
เพราะว่ามันงามเด้หม่องนี้ เพราะว่ามันมีน้ำไหลลงเด้ มันมีน้ำกลางบ้าน น้ำคอกงัวไหลลงพี่น้อง มันก็เลยงาม ถ้าแม่ หยุดแล้ว หยุดแล้ว พุ้นมันไปทางพุ้นละพี่น้อง มันไปทางพุ้นละ เจ้าว่าจักรถเบิดนี่ <laughs> หลายใด มันบ่แม่นน้อยๆ ได้นี่ เออ ข้อยว่าได้หลายกว่าปากคีแน่นอนบ่
ประมาณหกรถ
ข้อยว่าถ้าปั่นนี่ 30 กระสอบสิได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ 30 เนาะ เพราะว่าข้าวข้างบนนี่มันงามเด้ งามแฮงข้างบนเนาะ มันเป็นหมาก ลงไปข้างล่างก็ธรรมดาอยู่ แต่ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง มันเป็นข้าวหว่านเนาะ ถ้าได้ส่ำนี่ห้วย ยังบ่หยุดอยู่ใด โอ้ โอ้ เป็นงูนอยู่ เป็นงูน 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 อะลีอะลออีหลี
แต่ว่ามันแดดนี่แหละ ฝนตกยามนี้มันตกแดด มืดมาแล้วแม่น
แล้วยังบ่ออก
ของเฮาวิดอยู่ดอก ของเฮาวิด โอ้ย ก้มหรือก็บ่ได้เฮิงได้นี่นะ มีเรื่องราว
ดำคือลืออยู่ <laughs> คือมาพากันดำคือลือจังซี่
นอนเล่นขี้ ขี้เล่น
เอ้ย แม่ค้า ถ้าเขามาเบิ่งคลิปก็มาเอาให้แน่ แม่ค้าเอ้ย มาเอาให้แน่ พี่น้องเอ้ย หาเลี้ยงหมูเพิ่นว่าสิขายกะยาก ยากแม่ค้าพี่น้อง หาแม่ค้าบ่ได้ คิวก็หลาย
คนเลี้ยงหมูหลายแล้วมันขายกัน
คนเลี้ยงหมูเต็มทีบเต็มแดนพี่น้องเอ้ย ไผก็หันมาเลี้ยงเอา มาลงทุนแต่หมูเดียวนี่ โอ้ย เกือบแทบ
ได้ ผู้ดวงดีก็ได้
เกือบแทบทุกหลังคาเฮือนพี่น้อง หันเขาเปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงหมูนั่น
คิดเบิ่งนี่เจ้าแม่นเลย
อันนี้มีคอกหมูเบิด หั่นก็แม่นนะพี่น้อง อยู่หั่นก็คอกหมูนะ
แย่งกันอย่า
คอกหมู เฮาก็คอกหมูอีกพี่น้อง โอ้ย ตาย แม่ค้าก็จักสิไปเอาของไผก่อน รอต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย
เอาจนบ่มีอาหาร
ไป
ทางใจ
ไปเบิ่ง
ข้าวกินน้ำพี่น้อง พักแล้วก็จังสิลงไปค้นข่าวต่อมื้อแลงเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ จังใดก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งดูได้หยังกินละผู้ ปี๊ดตกเลยได้นะพี่น้อง ตายแล้วบัดนี้ เบิ่งแน่ เป็นงูน เป็นงูนมา พูน พูน มีแต่งูนฝนบักใหญ่บักใหญ่ กินข้าวกับอะไร กินอะไรกัน หนุ่มๆ หืม <laughs> โดย
สบายดีป่ะลุงยัง
นุ่นนี่เด้ นุ่นนี่เด้ ฮะ นุ่นนี่เด้ สบายดียังนุ่นนี่
สบายดีป่าลุง
โอ้ย พี่น้องตายคักๆ มาแล้วพู้น
เผ็ดนัวจ้า เสนอเมนูตำหุ่งปิ้งหมู ยั่วๆ จ้า บ่ได้แม่นเอามาแต่เฮือนดีเด้อจ้า ขาหมูเจ้าของเองพี่น้อง เจ๊หนูน้อยเพิ่นใจดี เพิ่นขาหมูกินเล่น <laughs> ขายบ่ออกแล้วก็เอามาก็กินเอง ขาตัวหนึ่งก็กุ้มเป็นเดือนพุ้น ยากอีหยัง
อันบ่มีคนมาซื้อ
เนี่ย ยากซาสอเนาะ ปะ มันบ่มีผู้ซื้อแล้วเฮาไปเป็นแม่ค้า <laughs> เซ็นนั่นเด้ แม่ค้าซื้อเซ็น เดี๋ยวจะให้กินข้าว คักเซามีแฮง ฝนก็มีแต่แซดแซดมาอีกแล้ว โอ้ย ยุ่มก้นยุ่มดากอยู่ มันมืดแล้ว ทางนี้ก็มืดมาอีกแล้วนี่นะ จังได๋ก็สู้ๆ ค่ะ เดี๋ยวกันแล้วค่ะ พี่น้อง จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะ พ้นข่าวนี้ฝนตามคลิปหน้าจ้า มากินข้าวนำกัน